พร ทานออสซิโอไปแล้ว ก็เห็นอันนี้เพราะว่าเขานิ้วล็อกครับ นิ้วเขาจะล็อก ต้องคอยนวดนะก็มาหาที่อนามัย พยาบาลบอกให้นวดแบบนี้แบบแบบที่คุณแม่พูดอ่ะ ต้องคอยนวดก็นวดให้ทุกคืน ทุกคืนนั่งรถไปโบสถ์ก็นวดให้ไปโบสถ์ก็นวดให้ นะครับนวดให้จนคนข้างข้างหลังก็นึกว่าเราจูจีกัน มันก็อิจฉานะ
สวีทกันเหรอ
อ่าเขาก็เป็นแบบนี้มาปีนึงครับ อ่าพอได้ได้ออโต้ไป นะครับก็จะทดลองดู ก็แย่งกันทานนะคนละครึ่ง นะครับตอนแรกก็จะไม่ทานแต่ว่าพอดีมือผมก็เจ็บด้วยอ่าเพราะเพราะผมยังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วขึ้นเนินบางที
อืมอืม
ลากของอะลากอาหารไก่มันจะหนักนะครับ
อืม
อืมอืม
ครับตอนนี้ทานไป ประมาณ สามสี่ เม็ด อัมพรเขาก็เริ่มดีขึ้นเริ่มปั่นได้ ตอนนี้อัมพรก็ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะที่เขาดีขึ้นนะสำหรับผมก็อาการก็ดีขึ้นปกติเวลาตื่นนอนเท้าจะเจ็บเจ็บอยู่
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มแทบแทบไม่ค่อยรู้สึก
อืม
นะครับเอ่อสิ่งแล้วผมจะดูข้างกล่องเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง
อืม
อ่าสิ่งที่ผมรู้เพราะผมทำอยู่ในเครือข่ายมาสามสิบกว่าปี เราจะรู้เรื่องกระดูกอ่อนฉลาม
ค่ะ
นะครับกระดูกอ่อนฉลามนี่จะเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เขากล่าวถึงก็คือเปลือกสนจากฝรั่งเศส
ค่ะ ค่ะ
สารสกัดจากเม็ดองุ่น
ค่ะ
แล้วก็กระดูกอ่อนฉลามนี่เป็นตัวที่สาม ที่ว่าทั้งสามตัวนี้จะเป็นตัว
ค่ะ
antioxidant
ค่ะ
มีวิตามิน อี สูงวิตามิน ซี สูง ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าประมาณนี้ แล้วพวกนี้จะช่วยช่วยหลายๆอย่างนะครับช่วยมะเร็งช่วยหลายอย่าง
ค่ะ อืม
แล้วเราก็เพิ่งมาทราบว่ากระดูกอ่อนฉลามเนี่ยช่วยเสริมสร้างมวลกระดูก
ใช่ค่ะ
มวลกระดูกอ่อนนะครับซึ่งมันเป็นข้อต่อที่มันจะเป็นตัวขั้นกลาง
ใช่ค่ะ ใช่
ทำให้มันยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ สารสกัดจาก เปลือกสนเนี่ยก็จะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ
ใช่ค่ะ
ก็ก็ช่วยเรื่องมะเร็งเบาหวานช่วยได้
อืม
นะครับมันก็เลยเป็นว่าส่วนผสมนี่ดีแล้วมารู้จากผมอีกว่าผลิตโดยบริษัทเคนยากุ ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ว่ามันคือใครนะครับปรากฏบอกว่าเป็นเป็นบริษัทที่ว่านายแพทย์เนี่ยเชื่อมั่น เพราะว่าให้ยาเนี่ยเต็มร้อยนะครับเต็มเม็ดเต็มร้อย
ใช่
แล้วก็ไปดูก็ปรากฏว่าเป็นบริษัทของญี่ปุ่น และประเทศไทย เคนยากุแห่งประเทศไทยเป็นบริษัท Joint Venture ก็คือไทยกับญี่ปุ่นรวม ก็จึงขอยืนยันว่า
เยี่ยม
ออโต้เป็นสินค้าที่ดีใช้แล้วได้ผลนะครับภรรยาได้ผลผมก็ได้ผล ว่าจะทานต่อฮะตอนนี้หมดไปก็จะทานต่อ
อืมเยี่ยมมากค่ะอาจารย์
ตอนนี้กำลังทานมิโครี่อยู่ด้วยขอบคุณครับ
อืม
ครับ